สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สองวันที่ห้านะครับผม สำหรับวันที่ห้าแอดมินให้เด่นอยู่ที่สามกับสี่นะครับผม สำหรับเลขที่ออก สองศูนย์ สองสองหกสาม นะครับผม สองศูนย์ เป็นล่างชุดหกตัวนะครับผมแล้วก็สองสอง เป็นล่างชุดสี่ตัว แล้วก็สองหกสามเป็นชุดสามตัวบน สำหรับแนวทางนะครับผมเข้านะครับผมตัวเน้นตัวเจาะสามหกหกสามนะครับผม สามตัวก็เกือบแตกนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่หกสามสี่ ผิดไปตัวเดียวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ เจ็ด จะอยู่ที่สองนะครับผม สองกับเจ็ด สามก็น่ากลัวนะครับผมแอดมินจะจับให้สองคู่นะครับผมสองตัวนะครับผมสองตัวเด่น สองจะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า และก็สองแปด สำหรับเจ็ดนะครับผมมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และก็เจ็ดหก สำหรับเบิ้ลนะผมมีสองสอง เจ็ดเจ็ด สามสาม สำหรับสามตัวนะครับผมมีศูนย์ สองหนึ่ง หกหนึ่งสี่เป็นชุดวินนะครับผม แปดเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดหก สามสองห้า แล้วก็เจ็ดสองสามนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีนึงนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่สองกับเจ็ดนะครับผม สองจะมีสองหนึ่ง สองสี่ สองห้า เจ็ดมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหกนะครับผมเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสามสาม สามตัวนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ